มาต่อที่ระยอง EP 2 กันค่ะ เกิดเป็นหญิงแท้จริงแสนลำบากนะคะ มาพักผ่อนแหละ แต่มาทั้งทีก็คือต้องได้รูป จะได้รูปคือต้องตื่นเช้า นกที่ตื่นเช้าก็เลยตื่นมาแต่งหน้าทำผมถ่ายรูปรับแสงเช้าก็ไปสวยๆนะคะ จากนั้นก็ไปกินข้าวที่โรงแรม อันนี้ที่โรงแรมมีรายอาหารเยอะเหมือนกันนะ อร่อยด้วย จากนั้นก็คืออยากเป็นคนชิลนะ ก็หมกตัวอยู่ในโรงแรมนิดหน่อยดูคลิปคาเล่นไปจองกันนิดนึงให้หายคิดถึงนะคะ แล้วก็ไปต่อที่คาเฟ่ ตาลชอบมากเลยอะร้านเนี้ย คือแบบว่าร้านมันสวยแล้วก็ขนมอร่อยนะ คือขนมอร่อยจริง ส่วนตัวชอบครัวซองไส้ไอติม ครัวซองกรอบๆกับไอติมนุ่มๆนะคะ แล้วด้านบนเขามีนิทรรศการศิลปะด้วยนะ ก็ขึ้นไปดูได้นะคะ จากนั้นเราก็มาซ่อมทริปให้คาแลนที่นี่ เพราะตอนคาแลนมามันปิดนะคะ เดินกรุบกริบกรุบกริบ 30 นาทีก็ทั่วแล้ว ข้าวเย็นกะเพราไข่ดาวไม่สุก ส้มตำปูปลา เสร็จปั๊บไปดูพระอาทิตย์ตกที่เขาแหลมหญ้านะคะ แล้วนี่คืออะไร แต่งตัวคุณนายมาก แต่ขึ้นรถสองแถว ชอบมากค่ะที่นี่เลยคอมเมนต์สุด คืองงว่าดิฉันไปอยู่ไหนมาจ๊ะ มาระยองหลายรอบแล้วแต่ไม่เคยรู้ว่าเป็นที่นี่ด้วยอ่ะ สวยจบแล้ว เดี๋ยวไปต่อทะเลสาบกันนะจ๊ะ